เจอกับผมอีกแล้วนะครับชายกับ Estate Corner โคราชนะครับ ใครที่กำลังมองหาทรัพย์เพื่อการลงทุนอยู่นะครับ ซื้อปุ๊บมีคนเช่าทันทีเนี่ยคุณต้องดูคลิปนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สืบศิริ สี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งมันเข้ามันอยู่ตรงกลางเลยนะ ตรงนี้คือแบบทำเลดีมากนะครับ ผมเปิด Google Map ดูแล้วทำเลดีจริงๆ ถ้าเกิดคุณเข้าจากซอย สืบศิริมานะครับ ข้างกับที่ขายเฟอร์นิเจอร์เสรีเฟอร์นิเจอร์นะครับ สังเกตง่ายๆก็คือ ศรีสวัสดิ์เงินติดล้อนะครับ ก็คือเข้าซอยมาเพียง ห้าร้อย เมตร คุณก็จะถึงที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้เนี่ยเวลาคุณเดินไปนิดเดียวครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ คุณก็จะถึงเคหะนะครับคอนโดเคหะ ซึ่งตรงเนี้ยคอนโดเยอะมากนะครับ มีเป็น ยี่สิบ ตึกเลย ดังนั้นคนเยอะมากจริงๆนะครับ คนต้องการของกินของใช้นะครับ เยอะมาก แล้วก็เจอเซเว่นด้วยนะครับ แล้วซอยนี้ออกไปนะครับไปเส้น สามศูนย์สี่ ได้เลย ก็ประมาณโลเดียวก็ถึง สามศูนย์สี่ หรือออกไปเส้นบุ่งตะหลัวนะครับ จากนี้ไปบุ่งตะหลัวเนี่ยแค่สามโล หรือเดินทางประมาณสักสามนาที ดังนั้นอยู่ตรงเนี้ย ผมว่าทำเลดีจริงๆนะครับ ที่ที่เรามาขายวันนี้เนี่ย สี่สิบสามจุดเจ็ด ตารางวานะครับ ก็คือที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ จุดเด่นของที่ตรงนี้คือติดถนนสองด้าน ซึ่งติดถนนซอยหลักและถนนซอยย่อยนะครับ หน้ากว้างถึง สิบเจ็ด เมตรลึก สิบเอ็ด เมตร เดี๋ยวผมเดินมาดูครับ อ่า ทรัพย์ก็คือตรงด้านนี้นะครับ ซึ่งเขาจะมีตึกอยู่แล้ว ตึกตรงด้านนี้เนี่ย ให้เขาเช่าอยู่ ชื่อกะเพราจี๊ดจ๊าดนะครับ คุณสามารถสั่งผ่านแก๊ปกับฟู้ดแพนด้าได้นะครับ อ่า ด้านนี้เลย ฝั่งด้านนี้นะ เขาจะติดถนนสองฝั่งนะครับ แล้วเขาก็จะมีตึกที่รีโนเวทแล้วนะครับ ตึกตรงนี้นะครับ ตึกเนี่ยที่เขาปล่อยให้เช่านะครับ ก็คือผู้เช่าไม่ขาด ตั้งแต่รีโนเวทมาไม่ถึงปีกำลังรีโนเวทอยู่ก็มีคนมาขอเช่าแล้ว ตรงนี้นะครับ ตึกหน้ากว้างเจ็ดลึกสิบเอ็ดเนี่ยเขาให้เช่า เจ็ดพัน ต่อเดือน ตกเป็น return เนี่ยก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดทำจริงๆเนี่ยคุณจะเห็นว่าเหลือหน้ากว้างเนี่ยอีกเกินครึ่งที่ยังไม่ได้ต่อเติมมาดังนั้นอีกเกินครึ่งเนี่ยผมมองว่าได้เกือบอีกสามห้อง ดังนั้น return เนี่ยประมาณสักหมื่นสองหมื่นสามได้สบายๆเลยนะครับ กับพื้นที่ สี่สิบสามจุดเจ็ด ตารางวา หน้ากว้าง สิบเจ็ด นะ แต่ถ้าเกิดใครมองว่า สี่สิบสามจุดเจ็ด ไม่พอที่จะทำตึกหรือเจอระยะล่นอะไรอย่างนี้นะครับ เรามี อีก choice หนึ่งให้ ก็คือบ้านหลังนี้ครับที่อยู่ติดกันเลย เนื้อที่เท่ากันครับ สี่สิบสามจุดเจ็ด ตารางวาเท่ากัน เขาขาย ถูกมากเหมือนกัน <laughs> นี่ครับมีบ้านทั้งหลังเลย แต่บ้านก็ค่อนข้างนานอยู่หน่อยนะ คุณสามารถซื้อสองแปลงติดได้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะขายเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยติดถนนขนาดนี้นะเขาขายอยู่ที่สองล้านสองนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเขาขายที่ล้านเจ็ดนะครับ คุณซื้อสองแปลงติดเนี่ยคุณก็จะได้เนื้อที่ประมาณ แปดสิบเจ็ด ตารางวาได้อยู่กลางเมืองเลยนะครับ
ในราคารวมกันอยู่แค่สามล้านเก้าเท่านั้นเอง ถือว่าถูกมาก อยู่ใจกลางเมืองเลยนะ
นะครับ ผมสรุปจุดเด่นของที่นี่ให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง อย่างแรกมันเป็นทรัพย์ที่ราคาไม่ได้สูงครับ ก็คือ สองจุดสอง ล้านเนี่ยได้ return เลย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คุณซื้อปั๊บได้ return ปุ๊บเลยนะครับ สองก็คือเรื่องที่ตั้งนะครับ ใกล้เส้นสืบศิริใกล้เส้น สามศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็ใกล้เส้น มิตรภาพด้วย คือ ออกไปได้ทุกทางเลย เพราะอยู่ตรงกลางเลย ใกล้ใกล้บุ่งตาหลัวด้วย ใกล้โรงเรียน ใกล้ ใกล้โรงพยาบาลนะครับ คือใกล้ทุกที่นะครับ มีเซเว่นห่างกันแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ มีกลุ่มลูกค้าแน่นอนสำหรับคนที่จะปล่อยเช่าทำร้านค้านะครับ เพราะว่าเพราะว่ามี คอนโดเคหะอยู่ ยี่สิบ กว่าตึก และแถวนี้เป็นหมู่บ้านล้อมรอบหมดเลยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยกับพื้นที่ สี่สิบสามจุดเจ็ด ตารางวา ขายแค่สองล้านสองเท่านั้น อยากจะซื้อต่อเพิ่มเติมนะครับ ได้อีก สี่สิบสามจุดเจ็ด
ในราคาที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านรวมกันแค่ สามจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นเอง
ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมชาย Estate Corner โคราช สวัสดีครับ
สำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วสนใจอยากจะฝากขายทรัพย์กับทางเรานะครับ คุณก็เข้าเว็บไซต์เลยนะครับ พิมพ์มาที่ estate ขีดโคราช ดอท คอม อ่า เข้ามาได้เลยนะครับ พอเข้ามาเนี่ยคุณก็จะเห็นเมนูต่างๆนะครับ กดเข้ามาที่เมนู เลือกคำว่าฝากขายฝากเช่านะครับ นี่ แล้วคุณก็จะเจอเหตุผลที่จะต้องเลือกเรานะครับ หนึ่ง เราเป็นที่ปรึกษาด้านการขายทำงานเปิดเผยครับ พาลูกค้าชมด้วยโดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาพาชมเอง โฆษณาให้ฟรีด้วยนะครับ เป็นช่วยเจรจาต่อรองด้วย ไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าขายไม่ได้ และดูแลการซื้อการขายจนจบจนโอนได้เลยนะครับ เราจัดหาสินเชื่อให้สุดท้ายคือเราไม่บวกไม่เธอแน่นอนนะครับ อ่า ถ้าเกิดคุณตัดสินใจแล้วจะฝากให้เราปล่อยขายปล่อยเช่าหรือทั้งขายทั้งเช่าคุณก็ติ๊กมาได้เลย สมมุติว่าคุณฝากขายนะครับ ทรัพย์อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา อยู่อำเภอ อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ ประเภทของทรัพย์ที่คุณอยากจะฝากขายวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นทาวน์โฮมคอนโดที่ดินเปล่าอพาร์ตเมนต์โกดังโรงงานโรงแรมรีสอร์ท อาคารพาณิชย์นะครับกิจการร้านค้าทั้งหมดเรารับฝากขายหมดเลยนะครับสมมุติว่าคุณต้องการจะฝาก ที่ดินเปล่านะครับนี่ ราคาที่ดินเปล่านี้ สามล้านบาท อ่าคุณก็ใส่รายละเอียดมาได้เลยที่ดินเปล่านี้ จำนวนนะครับ สามร้อย ตารางวา นะครับ ติดถนน มิตรภาพ หน้ากว้าง ยี่สิบเมตร ใกล้เดอะมอลล์มีจุดเด่นตรงไหนเนี่ยของที่ดินเนี่ยคุณใส่มาได้เลยนะครับ ใกล้เดอะมอลล์ อ่า แล้วก็จุดเด่นอะไรใส่มาได้หมดเลยนะครับแล้วก็ขอชื่อที่อยู่ติดต่อด้วยนะครับสมมุติว่าชื่อว่านาย Estate Corner อ่านาย Estate Corner นะครับอีเมลนะครับก็เป็นอีเมลคุณได้เลยนะครับเบอร์โทรก็ใส่เบอร์โทรคุณได้เลย นี่แล้วเพียงแค่นี้ครับคุณก็กดส่งข้อความ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่จากทาง Estate Corner โคราชเนี่ยเราโทรติดต่อหาคุณเองสำหรับใครที่ดูทรัพย์นี้อยู่นะครับแล้วชอบนะครับคุณก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าจะคลิกดูวิดีโอต่อไปได้เลยนะครับฝากกดติดตามทางช่องเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ